ค่ะมาพบกับช่อง Yam World อีกแล้วนะคะ วันนี้แยมจะมาทำหมูแดดเดียวให้เพื่อนๆนะคะ นี่ก็คือหมูที่แยมหั่นแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะอันนี้เป็น หมูสันคอนะคะ ก็จะล้างน้ำเกลือแล้วนะ อันนี้แยมแยมล้างน้ำเกลือแล้ว เดี๋ยวแยมจะใส่เบกกิ้งโซดาให้มันนุ่มหน่อยเนาะ ใส่เบกกิ้งโซดาประมาณ หนึ่งช้อนชานะคะ ก็จะประมาณนี้แหละเนาะ ใส่เข้าไปนะ ให้มันหมูมันนุ่มนะคะ ก็คลุกเคล้าเข้าไปเลยค่ะ หลังจากที่เราคลุกเคล้านะคะ ไปสักแป๊บหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวแยมจะ เตรียมเครื่องนะคะ ใส่ถ้วยนะคะ เพื่อละลาย เครื่องปรุงในถ้วยก่อน แล้วค่อยมาใส่ในกะละมังเนาะ นี่อ่ะหมักไปประมาณนี้เนาะ หมูนี่ก็ประมาณโลนึงได้เนาะ น่าจะประมาณเกือบโลได้อะ เพราะว่าแยมซื้อมาหลายโล แล้วก็แบ่งแบ่งหั่นแบ่งอันนี้กัน อ่ะ อันนี้หมักแล้ว แล้วแยมจะปรุงใส่ เครื่องปรุงรส อันดับแรกแยมก็จะตำกระเทียมแหลกๆมาประมาณหนึ่งช้อนนะคะ นี่ ใส่ไปเลย กระเทียมแหลกประมาณสิบกีบ ยี่สิบกีบได้ประมาณนั้น ไม่ถึงยี่สิบมั้งสิบกว่ากีบนะคะ แล้วก็ เอ่อ ใส่ซอสฝาเขียวนะคะ ใส่ซอสฝาเขียว ไปประมาณสองช้อนโต๊ะเนาะ นี่ หนึ่งช้อน สองช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยใส่พริกไทยด้วย ประมาณหนึ่งช้อนชา ตามที่ความชอบอะไม่เผ็ดมาก เออ มันก็ออกยาก ถ้าเพื่อนๆชอบแบบตำนะคะ ก็ใช้ตำได้เลย แต่แยมสำเร็จมาเลย อาจจะออกยากนิดนึง อืม อืม ก็จะประมาณนี้ ไม่ชอบกินเผ็ดมากเท่าไหร่ อ่า พอใส่พริกไทยเสร็จแล้วนะคะ แยมก็จะใส่น้ำตาลปี๊บไปประมาณหนึ่งช้อนนะคะ นี่หนึ่งช้อนนี้ แต่ว่าเอาตามใจชอบเพื่อนๆเลยนะ ที่บ้านเพื่อนๆน่ะชอบกินแบบไหนรสไหนก็ใส่ตามใจชอบนะคะ แต่บ้านก็จะกินประมาณ เอ่อ หนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสสักหน่อยนึงเนาะ อืม ผงชูรสเนาะ แล้วก็ตามด้วยเหล้าบรั่นดีหรือเหล้าที่บ้านที่เพื่อนๆชอบเลยนะ ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ <coughs> อุ้ยจามเลย ต้องขออภัยเพื่อนๆ <laughs> นะคะ ก็ใส่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ น้ำมันหอย น้ำมันหอยนี่เราใส่ไปสามช้อนนะคะ น้ำมันหอยแยมใส่ไปสามช้อน สามช้อน อึ๊บ อืม เทเข้าไป หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อน
คอมด้วย
อ่าพอใส่เหล้าบรั่นดีเข้าไปแล้วนะคะ เราก็รสดีไปแล้ว เอ้ยรสดีใส่อีกหน่อยนึง ใส่หน่อยนึงนะ อ่ะรสดี ใส่เข้าไปหน่อยนึง ช้อนชาสองช้อนชาประมาณนี้เนาะ ยำก็จะค่อยๆบี้คลุกให้มันเข้าๆกันเนาะ อ่า เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวยำจะโรยน้ำเอองาขาว เดี๋ยวยำจะโรยงาขาวเข้าไปด้วย ตามใจชอบเลยนะ เพื่อนๆชอบงาขาวแบบว่า เอ่อ เยอะหรือน้อยก็ใส่ตามใจชอบเนี่ยก็บี้คนให้มันเข้ากัน เพราะมันมีน้ำตาลปี๊บกับเพื่อนๆเราต้องบี้ก่อน ถ้าเราไปคลุกใน ในหมูเลยมันอาจจะแบบไอ้นี่ไปเป็นก้อนเกิน ใช่ปะ นี่ก็ประมาณนี้ เมื่อกี้จามน่าจะจามพริกไทย <laughs> นี่ก็จะได้ประมาณนี้ พอเราบี้เสร็จเราก็เตรียมโรยในหมูได้เลยนะคะ หลังจากที่เราโรยนะ เราก็จะต้อง ขยำขยำให้มันเข้ากันเนาะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ นี่ก็เริ่มขยำได้เลยค่ะ หลังจากที่แยมขยำเสร็จแล้วแยมจะหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอยากให้มันเข้าเนื้อมากๆเนี่ย เราก็หมักสักชั่วโมงหนึ่ง เราค่อยเอาไป ตากแดดนะคะ
อืมหอม
เดี๋ยวโรยงา
หอม
ลูกชายมาแอบนั่งดูด้วยค่ะ อ่ะ นี่โรยงาเข้าไป งานี่คือตามใจชอบนะ
อู้น่ากินนะครับมาม่า
ครับ ก็ทำให้กัปตันกินนะครับ
ครับ แต่ก็เป็นชอบแบบนี้เพราะว่าน่ากินมาม่าโรยก็เลยน่ากิน มาม่าโรยครับก็เป็นก็เลยน่ากินชอบ
โอเคครับ อ่า น่าขยำได้ประมาณนี้แล้วนะเพื่อนๆนี่ เราก็จะใส่
มาม่า
แยมก็จะใส่น้ำมัน แยมก็จะใส่น้ำมันก่อนนะ เพื่อที่จะ ใส่ไปหน่อยนึงนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นน้ำมัน น้ำมันรำข้าวนะคะ ของประมาณยี่ห้อนี้ <laughs> เป็นน้ำมันรำข้าวนะ เพื่อเวลาตากแดดนะคะ มันจะได้ดูหน้าตาแบบไม่แข็งกระด้างเนาะ ให้มีความมัน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแมลงวันไม่มาตอม หรือแมลงอื่นๆไม่มาตอมนั่นเอง มันก็จะดูเงาดูสวยนะคะ เวลาเราตากหรือทอดออกมา ก็จะประมาณนี้เนาะ โอเค เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็แยมก็จะพักไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาไปตากแดดกัน หมักได้ที่แล้วนะ ประมาณสัก สี่สิบ นาทีนะคะ สิบ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ แยมก็จะหมักประมาณนี้ เดี๋ยวแยมก็จะมาเรียงใส่เนาะ ใครมีถาดแบบไหนเราก็เรียงใส่ แต่ว่าหน้าตาอาการหั่นของแยมมันอาจจะแบบ <laughs> ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเพื่อนๆ อืม ก็จะเป็นตอนนี้ อันนี้แยมใช้หมู สันไอคอหมู สันคอหมูนะคะ จะติดมัน ชอบความติดมัน หลังจากที่เราตากเสร็จแล้วนะ เราก็เอาไปตากได้เลยประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆน่ะมีศิลปะในการหั่นเนี่ยก็จะสวยกว่าแยม แต่แยมนี่ไม่ค่อยมีศิลปะเท่าไหร่ <laughs> ก็จะหั่นตามท้องเรื่องประมาณนี้เนาะสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรบายแยมเองนะคะ เพื่อนๆจะนำไปใช้หรือว่าจะไป adapt ใช้ในสูตรของตัวเองก็ได้นะคะ กับข้าวไม่มีขีดจำกัดค่ะเพื่อนๆ หมักยังไงก็อร่อยได้เหมือนกันเนาะไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตากกันเนาะก็ประมาณนี้นะเพื่อนเอาไปตากแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวอันนี้ก็จะตากอีกเนาะ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้แยมด้วยนะคะ มีเพื่อนๆอยากจะมาคอมเมนต์พูดคุยกับแยมก็เอ่อคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ Yam World ไปแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>